โยโยโย่กลับมาพบกับฮอปปี้อีกแล้วนะครับ วันนี้พามาสุ่มชุดระดับตำนานแสงและเงานะครับ นี่นะครับมาทำผมสุ่มไปแล้วนะครับ ได้มาสามโทเค็นก็ออกง่ายนะครับ อันนี้เป็นโทเค็นที่สี่และโทเค็นที่ห้าที่ออกยากที่สุดนะครับ เราไปลุ้นกันดีกว่าว่ามันจะออกยากหรือว่าง่าย ซึ่งตอนแรกนะครับ ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจะเอาหรอก แต่พอสุ่มแล้วมันออกง่ายไงหนึ่งสองสามโทเค็นแรกคือออกง่ายมาก ประมาณหมดไปประมาณ เอ่อ ประมาณกดไปหกครั้งอะครับ ได้มาสามโทเค็นก็ถือว่าง่ายนะ ก็เลยแบบเอออีกแค่สองโทเค็นเรามาลองลุ้นดีกว่า ว่าเราจะได้หรือเปล่า และเป็นไง กระเป๋าเต็มและโทเค็นที่สี่ยังไม่ออกนะครับ โอเค เราก็จะมาย่อยกันนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เป็น อ่า การสุ่มกาชาห้าโทเค็นนะครับ ก็เวลาเราได้โทเค็นที่หนึ่งเราก็จะได้ของรางวัลหนึ่งชิ้น โทเค็นที่สองก็ได้สองชิ้น สามชิ้น สี่ชิ้น ห้าชิ้นถึงจะได้รางวัลใหญ่นะครับ ซึ่งโทเค็นที่สี่เนี่ยจะเป็นปืนนะครับ ในรอบนี้ ส่วนโทเค็นที่ห้าเนี่ยจะเป็นชุดระดับตำนาน ผมก็สุ่มไป โอ้โห หมดเยอะแล้วนะเนี่ย ยังไม่ได้เลยนะครับ โทเค็นที่สี่ ทั้งรีกระเป๋าก็แล้ว สุ่มใหม่ต่อก็แล้วนะครับ ยังไม่ได้เลยนะครับ มาลองรีต่ออีกสักรอบซิว่าจะได้ไหม โอ้โห ยังไม่มาอีกนะครับ ยากมาก หนึ่ง สอง สามเนี่ยคือมาหลอกให้เราดีใจอะ ครั้งที่สี่ ครั้งที่ห้านี่คือจะเอาเงินอะเพชรหมดแล้วก็ต้องเติมใหม่นะครับ มาสุ่มต่อ เดี๋ยวรีกระเป๋าอีกรอบนึงก่อน จะไม่ออกให้เลยเหรอ คือต้องสุ่มอย่างเดียวถึงจะออกรีกระเป๋าคือไม่ออกใช่ไหมครับเนี่ย ไม่ออกจริงๆนะครับ ได้อีกรอบนึง ได้ไหม โอ้โห เข็มปิด มา เสียตังค์ เสียตังค์ก็ยังไม่ออก โอ้โห จะออกไหมครับเนี่ย ยังไม่ได้นะครับเพื่อนๆ ยังไม่ได้นะครับ ได้ไหม ยังไม่ได้นะครับ โอ้โห หมดกันไปเท่าไหร่ครับกับชุดนี้ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ว่าผมกดสุ่มไปประมาณกี่รอบแล้ว แต่นี่ก็หลายรอบนะ ตอนนี้น่าจะหมดไปประมาณ พันห้าร้อย เพชรนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย เพชร ก็ยังไม่ได้โทเค็นที่สี่นะครับ อื้อหือ ลองรีกระเป๋าไหม เดี๋ยวก่อนดีกว่า ลองสุ่มต่ออีกสักรอบสองรอบนะครับ โอ้ย โทเค็นที่สี่ มาแล้ว โอ้โห เหลือเก้าร้อยกว่าเพชรนะครับ ตอนนี้ กระเป๋าเต็มแล้ว รีกระเป๋าดู ผมว่าไม่ออกอะ รีต้องกดสุ่มอย่างเดียวถึงจะออก ลองดูครับ อืม ยี่สิบแปดอันเนาะ ไม่เอาดีกว่า สุ่มต่อนะครับ ผมว่าต้องสุ่มอะ ต้องเสียเพชรอะ มันถึงจะออก ไม่ มันรีกระเป๋าไม่ออกอะ เมื่อกี้ก็รีมาสองรอบแล้วยังไม่ออกสักโทเค็นเลยนะ กระเป๋าเต็มมาสองรอบแล้วนะครับ โอ้โห เพชรหมดแล้วเนี่ย ยังไม่ได้เลย โทเค็นที่ห้า ถ้าหมดอันนี้ก็คือตกประมาณ สองพันแปดแล้วนะครับ สองพันเก้าแล้วนะ สองพัน สองพันแปด สองพันเก้าแล้วอะ ถ้าหมดรอบนี้เราไม่ได้อะ มาไหม โอ้โห เข็มปีๆเลยนะคะเพื่อนๆ เอาลองดู ผม ผมเริ่มท้อแล้ว โคตรท้อเลย อะไรวะ ไม่ออกนะครับเนี่ย ได้อะไร โอ้โห ได้กล่องศพมานะครับ แต่ว่ากล่องศพมันมีแล้วไง แล้วมันก็ยังอยู่ในโทเค็นที่หนึ่งด้วยนะครับ ขออย่างอื่นไม่ได้หรอ ไม่พอแล้วครับ ต้องไปเติมเพิ่มนะ เติมจนกระเป๋าจะฉีกแล้วครับเนี่ย ไม่ออก โอ้โห ท้อใจอ่ะ ออกให้หน่อยได้ไหมครับ ขออีกแค่โทเค็นเดียว โทเค็นสุดท้าย มาแล้ว อุ้ย มาสักที โอ้โห สามพันเพชรอ่ะ ผมว่าประมาณ สามพันสองอ่ะ โอเค ได้สักทีนะครับ มากล่องศพนะครับ อันแรก อันที่สองเป็น เอ่อ ป้ายแบนเนอร์นะครับ อันที่สามจะเป็นหน้ากาก อันนี้จะใส่ได้ทั้งผู้ชายผู้หญิงนะครับ อันที่สี่จะเป็นปืน เอ ซี แปดสิบ ครับ โอ้โห ปืนนี้สวยมากนะ แต่ผม ผมยังไม่ได้ดาวน์โหลดมานะ เดี๋ยวค่อยไปเล่นให้ดูนะครับ อันที่ห้าก็จะเป็นชุดระดับตำนานค่ะ เป็นรอบนี้จะเป็นซีซั่นของแสงและเงานะครับ เนี่ยถือว่าถ้าถามผมผมว่าคุ้มนะ เพราะว่ามันได้ทั้งท่าแปลงร่างใช่ไหม ท่าพันยา ท่ากระโดด แล้วก็ท่า เอ่อ ท่าเปิดตัวใช่ แล้วก็ของที่เหลือเราก็จะส่งเข้ากระเป๋าของเรานะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองไปใส่ชุดกันหน่อยดีกว่านะครับ ยังดีนะเหลือเพชรไปติดตัวไว้บ้าง ผมว่ารอบนี้ก็หมดประมาณ สามพัน เพชรนะครับ ผมลองไปดูช่องของเพื่อนๆคนอื่นมานะ ก็หมดกันประมาณนี้ทุกคนนะครับ เขาน่าจะคำนวณไว้แล้วแหละ ว่ามันต้องอยู่ที่ประมาณ สามพัน เพชร โอเคค่ะ ตัวส่วนตัวผมชอบหน้ากากนะ หน้ากากมันสวยดี มันดูแบบลึกลับดี แต่เสื้อผมชอบสีเหลืองมากกว่า กางเกงก็ไม่รู้จะได้ใส่หรือเปล่า เดี๋ยวรองเท้าเป็นสีเหลือง เออ สีเหลืองก็สวยนะ แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนกางเกงอะ เราลองเปลี่ยนไปใส่กางเกงแบบอื่น สีขาวโห แต่รองเท้ามัน มันต้องใส่ตัวเนี้ย <laughs> มันถึงจะใส่รองเท้าได้ เพราะว่ารองเท้ามันเป็นรองเท้าแบบข้อสูงนะครับ เอาละเพื่อนๆก็จบไปแล้วนะครับ กับการสุ่ม ชุดระดับตำนานนักรบแสงและเงานะครับ ตอนนี้ก็มีทั้งหมดประมาณเจ็ด ชุดระดับตำนานแล้วนะครับ เพื่อนๆชอบชุดระดับตำนานอันไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นท่าเต้นคู่นะครับ อ๋อ เราสามารถกดใช้กับเพื่อนได้ นี่ อันนี้จะเป็นท่าแปลงร่างนะครับ ก็จะแปลงร่างจากชุดนั้นเปลี่ยนมาเป็นชุดนี้ ส่วนตัวนี้จะเป็นท่าเปิดตัวนะครับ เรียบๆ หรูๆ เท่ๆ ก็สวยนะ อันนี้เป็นท่าพันยาครับ ก็ แล้วก็เป็นท่ากระโดด อ่า นี่นะครับ กับกระโดดเข้าหน้าต่าง นี่ เวลาตกจากพื้นกับพันยา นี่ อัน อ่า อันก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมโหลดแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น เอ่อ <coughs> มีกระโดดของไอตัว ไฟกับน้ำนะครับ ส่วนอันนี้จะเป็น เนี่ย อันเนี้ย ของใหม่ แสงและเงา อันนี้เป็นท่ากระโดดเข้าหน้าต่าง โอเคครับ เพื่อนๆชอบอันไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะครับ ผมว่าก็เขาก็พยายามทำอะไรให้มันแบบพัฒนาขึ้นแหละ ชวนกันเข้ามาเล่นเยอะๆนะครับ วันนี้ก็จบไปแล้ว ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ฮอปปี้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย